สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่อง ห้า วิธีจัดการเงินเดือนแรกสำหรับบัณฑิตจบใหม่กันนะครับ เงินเดือนแรกถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของชีวิตการทำงาน และเป็นโอกาสที่ดีที่จะวางรากฐานการเงินที่มั่นคงสำหรับอนาคต วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีวิธีไหนบ้าง ที่จะช่วยให้คุณจัดการเงินเดือนแรกได้อย่างชาญฉลาดครับ ข้อ หนึ่ง แบ่งเงินตามกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ กฎนี้เป็นหลักง่ายๆที่จะช่วยให้คุณจัดสรรเงินได้อย่างเหมาะสม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น เช่นค่าเช่า ค่าอาหาร ค่าเดินทาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาสำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัว เช่นความบันเทิงช้อปปิ้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือสำหรับการออมและการลงทุน วิธีนี้จะช่วยให้คุณมีเงินพอและมีความสุขกับชีวิต และยังมีเงินเก็บไว้สำหรับอนาคตด้วยครับ ข้อ สอง สร้างงบประมาณและบันทึกค่าใช้จ่าย การทำงบประมาณอาจจะฟังดูน่าเบื่อ แต่มันเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมเงิน อาจจะใช้แอปหรือสเปรดชีตเพื่อติดตามรายรับรายจ่าย บันทึกค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ ทบทวนค่าใช้จ่ายทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมการใช้จ่าย และช่วยให้คุณตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้ สาม ตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน การออมเงินโดยไม่มีเป้าหมายอาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อได้ง่าย ลองตั้งเป้าหมายแบบนี้ เงินฉุกเฉิน สามถึงหก เดือน ของค่าใช้จ่ายต่อเดือน เป้าหมายระยะสั้นเช่น ท่องเที่ยวหรือซื้อของที่อยากได้ เป้าหมายระยะยาวเช่น ดาวน์บ้านหรือเงินเกษียณ การมีเป้าหมายจะช่วยให้สร้างแรงจูงใจในการออม และทำให้คุณรู้สึกว่าการเก็บเงินมีความหมายมากขึ้น ข้อ สี่ เริ่มต้นลงทุนแบบง่ายๆ การลงทุนอาจจะฟังดูน่ากลัวสำหรับมือใหม่ แต่ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งได้ประโยชน์มาก ศึกษาการลงทุนในกองทุนรวม โดยเฉพาะกองทุน Index Fund พิจารณาเริ่มต้นลงทุนแบบ Dollar Cost Average หรือ ดี ซี เอ เริ่มต้นด้วยเงินจำนวนน้อยๆก่อน เช่น ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน การลงทุนจะช่วยให้เงินของคุณงอกเงยระยะยาว และช่วยต่อสู้กับเงินเฟ้อได้นะครับ ข้อ ห้า ลดหนี้และหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ที่ไม่จำเป็น หนี้เป็นอุปสรรคสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง โดยเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง สิ่งที่ควรทำคือจ่ายบัตรเครดิตเต็มจำนวนทุกเดือน หลีกเลี่ยงการซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือยด้วยเงินผ่อน ถ้ามีหนี้ให้วางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบ เริ่มจากหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงสุดก่อน การปลอดหนี้จะช่วยให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินได้มากขึ้น และมีเงินเหลือสำหรับการออมและลงทุน สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่าการเริ่มต้นจัดการเงินตั้งแต่เงินเดือนแรกจะช่วยสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีในระยะยาว อาจจะรู้สึกยากในตอนแรก แต่เมื่อทำไปสักพักมันจะกลายเป็นนิสัย และคุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเองในอนาคตแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการบริหารการเงินและมีอนาคตการเงินที่สดใสนะครับ ขอบคุณครับ